เทนลงอีกว่าผมไม่ลง
แต่พี่นั่งเยอะแยะอะ ไปนั่งห้อยขาอยู่ตรงนั้นอะ
บางคนก็ชอบนั่งไงแบบกลางคืน
ใช่แบบ หันกลับไปก็ยังเห็นอยู่นะ เพื่อหันมามองอย่างเงี้ยแล้วก็เรียกพี่เทนพี่เทน
แต่ตอนช่วงที่เรากลับมาก็น่าจะเที่ยงคืนแล้วปะ พี่ถังหน้าตาแบบดูแบบมี energy มาก
โอ้
ถังเบียร์เราเพิ่งจัดนะ
เฮ้ยไปทำของเพื่อนพังได้ไง
เราเสียใจมากเลย
เออ
แกเสียงเหมือนพี่ทองเลยอ่ะ
พี่ถังนวดแขนหน่อย
พี่ปลาทอง
เฮ้ย
นวดขาก็ได้พี่
ไม่ได้หรอก
ไม่เกีย
ฮะ
ช่วยบัดดี้หน่อยได้ปะ
ดู
มันเมื่อย
คน
ใครเป็น
ดู
คนเสียงพอจะเป็น
บัดดี้นาย
ฉันยังโมโหดูดิ
จำไว้
เราไม่ใช่บัดดี้นาย
แล้วคิดดูดิพี่ๆทีมงาน
จำคำนี้นะ
ใช่เราจำไว้เราไม่จำหรอกเราบอกเราเลยว่าเราไม่ลืมเรา
อ่ะเขาจะไม่โมโหเลยบ้าโลก ถังเบียร์ค่ะ
จำมันไม่
อุ๊ยอุ๊ย
มีไม้กวาดให้ฉันสิ
ฮะ
ฉันชอบทำงานทำความสะอาดบ้าน
จริงปะ
อะไรนะ
ฉันชอบจัดห้องมากเลยตอนเนี้ย
เอ้ยฉัน แกฉันฉันชอบถูพื้น
เหนื่อย
แกกวาดฉันถูฉันชอบฉันโรคจิต
ฉันไม่ชอบกวาด
ถูพื้นอย่างเงี้ย
ใครบอกว่าฉันชอบกวาด
รักเดียวเธอ
พี่ถังอย่ามานั่งบังได้ป่ะเนี่ยเขาคุยกันอยู่
ชอบจัด ห้องฉันน่ะจะเป็นระเบียบ
หลบหน่อย
เอาเพลงที่สี่คอร์ดวนก่อนดิสี่คอร์ดวน
สี่คนบนอะไรอ่ะ
หลบ ขยบหน่อยก็ได้เออ
อะไรอะสี่คนบนเดี๋ยวนะ หาก่อน
รู้จักเบียร์กล่องดำเปล่า
เพราะว่า
เบียร์กล่องดำ
เกลียดมันมากเลย
มันดีกับแก